เมนูนี้เคยทานกันไหมคะ เมนูนี้แถวบ้านอิงเรียกว่าเอาะปูนา หรือว่าอ่อมปูนาค่ะ ส่วนที่ไหนมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ก็คอมเมนต์มาบอกอิงด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใช้วัตถุดิบบ้านๆพื้นบ้านเรานี่เองค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปูนาแบบนี้เลยค่ะ สดๆเลย แล้วก็มีน้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา ตะไคร้หอมแดงพริกโขลกความละเอียดตามชอบเลยค่ะ แล้วก็มีผักชีใบแมงลัก ต้นหอม เริ่มต้นเราก็จะเอาปูไปน็อกน้ำแข็ง แล้วก็ทำความสะอาด แล้วเอามาแยกชิ้นส่วนตามนี้เลยค่ะ ส่วนขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ให้เอาออกค่ะ เราจะใช้ส่วนของตัวปูเพื่อที่จะเอาไปตำเอาน้ำออกมาค่ะทุกคน ส่วนกระดองเราก็จะแยกออกไว้เพื่อที่จะเอาไปจิ้มมันออกมาค่ะ เมนูนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่ากว่าจะได้ทาน แต่พอได้ทานแล้วอร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ส่วนกระดองเราก็จะมาแคะมันออกแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ปูมันมากๆเลยค่ะ เหมาะเลยกับเมนูนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนของตัวปูไปตำนะคะทุกคน เราจะไม่ใช้กระดองมาตำด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะดำค่ะ เราจะตำเพื่อกรองเอาน้ำสักประมาณ2รอบ นี่คือรอบแรกค่ะ อันนี้ใส่น้ำลงไป แม่ใส่น้ำลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ พอดีอิงลืมถ่ายค่ะ น้ำรอบแรกเหลืองสวยมากๆเลยค่ะ มันปูทั้งนั้นเลย เมนูนี้ทำช่วยกัน3คนเลยค่ะ มีแม่ พี่แมว อิง บีบน้ำออกมาแบบนี้เลยนะคะ บีบออกให้หมดเลยค่ะ พอบีบเสร็จแล้วเราก็นำไปตำอีกรอบนึงค่ะทุกคน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนอาจจะทำยากหน่อยนะคะ แต่บอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมาก แล้วใช้วัตถุดิบพื้นบ้านเรานี่เองค่ะ ใครที่อยู่ไกลบ้านเห็นเมนูนี้ก็คงจะคิดถึงสุดๆเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอิงทานเผื่อนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรอบ2แล้วนะคะ ที่เราจะบีบเอาน้ำค่ะ วันนี้เราจะบีบเอาแค่2รอบก็พอนะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นจะลองปั่นแล้วกรองเอาน้ำก็ได้นะ ตอนแรกอิงก็ว่าจะปั่นค่ะ แต่เสียงทุกคนพร้อมเพรียงกันมาก บอกว่าตำเถอะ ได้น้ำปูแล้วเราก็ใส่หม้อตั้งไฟกลาง แล้วก็อย่าลืมเอามันปูที่อยู่ในกระดองที่เราแคะออกตั้งแต่แรกใส่ลงไปด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันปูจะติดก้นหม้อ กลิ่นหอมไปถึงทางนั้นหรือยังคะ มันปูล้วนๆเลย น่าทานไหมคะ คนจนน้ำปูเดือด แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ตั้งแต่แรกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาและผงชูรสค่ะ สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายแล้วค่ะ เครื่องปรุงน้อย หลังจากนั้นพอเดือดอีกรอบนึงก็ใส่ผักลงไปค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้อิงด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังครอบครัวของเราทำเมนูไหน จะเอามาแบ่งปันให้ดูอีกนะคะ เป็นยังไงคะ เอาะปูน่าทานไหมคะ สำหรับแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆคนไหน มีเทคนิคดีๆ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ